รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
弱音なんて聞きたくない。泣き言なんて受け入れない。しのごの言う暇があるなら、じゃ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 やってみよう。
すごいジャパン。
どうもこんばんは。สวัสดีตอนค่ำๆค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุโก้ยเจแปน รายการที่จะพาคุณไปตะลุยญี่ปุ่นในแบบที่คุณต้องร้องว่าสุโก้ย หลังจาก 3 สัปดาห์ก่อนตามใจฮิโร่ซังให้กลับไปเที่ยวเมืองไทยอย่างสนุกสนานกันไปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็กลับมาสุโก้ยกันต่อที่ญี่ปุ่นเหมือนเดิมค่ะ แต่ระดับความสุโก้ยครั้งนี้นะคะฮิโร่ซังฝากมาบอกว่าสุโก้ยสุโก้ยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนเมษายนอย่างนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะจะอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของฤดูใบไม้ผลิฮิโร่ซังจึงไม่รอช้า รีบนำความสวยงามและความสุโก้ยของการเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิในประเทศญี่ปุ่นมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับฮีโร่ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดชิซึโอกะนะครับ แล้วก็ ฤดูนี้ทำไมผมมาที่นี่นะฮะคุณผู้ชม ดูก็รู้ครับดูก็รู้ครับ มองขวาครับคุณผู้ชมครับขวานี้
โอ้โห ต้องบอกค่ะว่าอึ้งทึ่งจริงๆนะคะ กับความงามที่ฮิโร่ซังนะคะ เอามาฝากพิเศษสุดๆ อย่างที่พูดจริงๆด้วยนะคะ และสถานที่ที่ฮิโร่ซังนะคะ พามาวันนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดชิซึโอกะค่ะ เป็นจังหวัดที่อยู่ทางตอนกลางของประเทศ โดยตั้งอยู่ระหว่างโตเกียวและนางโงย่านะคะ มีความโดดเด่นมากในเรื่องชาเขียวและวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ยิ่งเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาเยือนอย่างนี้นะคะ ความงามที่เป็นเอกลักษณ์สะท้อนถึงประเทศญี่ปุ่น และเป็นตัวแทนของดอกไม้ญี่ปุ่นได้ดีที่สุด ก็คงต้องเป็นดอกซากุระเท่านั้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับซากุระบานเต็มเลยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ของที่นี่นะครับก็คือ มีนาโนฮานะนะฮะดอกไม้สีเหลืองแบบนี้ฮะที่นี่อะไรพิเศษอีกนะครับนี่ไงครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ต้นเดือน3นะครับยังไม่ถึงสงกรานต์เลยนะฮะ ก็มาที่นี่ ได้เห็นซากุระบานเต็มที่ ช่วง ก่อนสงกรานต์เลยนะครับปกติก็เดือน4ใช่ไหมครับซากุระบานอันนั้นคือซากุระ โซเมโยชิโนะนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับซากุระอีกชนิดนึงนะครับที่บานเร็วกว่านั้นก็คือคาวาซึซากุระครับ อยู่ที่ชิซึโอกะเลย นะครับ คุณผู้ชมเนี่ยฮะคืออยากเล่นน้ำใช่ไหมฮะแต่ก็อยากดูซากุระอยากดูซากุระไปญี่ปุ่นเลย ก็สองอย่างได้เดือน2นะครับเดือน3เดือน2นะครับมาที่นี่เลยซากุระ enjoy นะฮะสนุกได้แล้วก็ กลับบ้านเล่นน้ำได้ด้วยนะครับ หรือว่า ดูซากุระก่อนแล้วก็บอกเพื่อนว่า เพื่อนบอกว่าฉันสงกรานต์ไปดูญี่ปุ่นเนี่ยไปซากุระ ดูแล้ว <laughs> อวดเพื่อนได้ครับนะครับคุณผู้ชมครับมาที่นี่ก่อนเลยซากุระบานเต็ม
คำว่าซากุระนะคะมีที่มามากมายนะคะซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือคำว่าซากุนะคะในตัวอักษรญี่ปุ่นแปลว่าดอกไม้บานค่ะส่วนระนะคะหมายถึงเป็นจำนวนมากซากุระจึงหมายถึงต้นไม้ที่มีดอกไม้บานสะพรั่งพร้อมกันเป็นจำนวนมากนั่นเองค่ะและโลกสีชมพูบานสะพรั่งดูแล้วพรุ้งพริ้งจากต้นซากุระที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะอย่างที่ฮิโรซังบอกค่ะเป็นซากุระสายพันธุ์คาวาซึซากุระนะคะซึ่งที่มาของชื่อนั้นนะคะมาจากการพบต้นซากุระพันธุ์นี้นะคะครั้งแรกที่เมืองคาวาสุในอิสุจังหวัดชิซุโอกะนั่นเองค่ะสายพันธุ์นี้นะคะมีลักษณะจุดเด่นอยู่ที่มีดอกขนาดใหญ่สีชมพูเข้มแล้วที่สำคัญนะคะออกดอกเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นค่ะอีกทั้งยังบานอวดโฉมยาวนานกว่าสายพันธุ์อื่นถึง1เดือนอีกด้วยนะคะทั้งนี้นะคะการบานของดอกซากุระนั้นก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและสภาพอากาศในแต่ละปีเช่นถ้าอากาศอุ่นเร็วนะคะการบานของซากุระก็จะบานเร็วตามค่ะและดอกไม้สีเหลืองอร่ามที่บานสง่าแข่งกับดอกซากุระช่วงฤดูใบไม้ผลิอย่างที่เห็นนี้นะคะมีชื่อว่านาโนฮานะนะคะหรือดอกมัสตาร์ดค่ะสัญลักษณ์ของที่นี่อีกอย่างที่สื่อความหมายได้ดีกับการมาเยือนของฤดูใบไม้ผลิเช่นเดียวกับดอกซากุระค่ะ แหมแหมแหมแลดูหลั่นล้าดีจังเลยนะคะพิธีกรของเราเนี่ย
これ何ですか？これは
桜しぐれ。
桜しぐれ。
あら、二つ
まんじゅう。ありがとうございます。
桜しぐれ。
桜しぐれครับ ขนมหวานของญี่ปุ่นเลยนะครับ
เทศกาลคาวาซึซากุระมัตสึรินี่นะคะจะมีซุ้มขายอาหารคาวหวานนะคะอาหารแห้งขนมของฝากนะคะที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากซากุระมากมายค่ะ
อ๋อที่นี่โอ้ยน่าสนใจมาก ชิซึโอกะมีชื่อเสียงเรื่องส้มใช่ไหมฮะเนี่ยじゃあ一つ一つ
はい、ありがとうございます。
ください。ลองดูนะครับคุณผู้ชมดูครับ เคยเห็นมะพร้าวใช่ไหมอันนี้แบบนี้นะ ข้างในเนี่ยอันเนี้ยมีมีดออกมาคือบวมแล้วก็ กำลังทำ <laughs> มิกไซอยู่กับมิกไซ350 100 บาทはい、ありがとうございます。ありがとうございます。これタイだとココナッツであるんですけどね。
ああ、そうでしょうね。
はいはい。ネーブルで。はい、ありがとうございます。はい。กินเลยนะฮะ อืม100%ส้มเนบู100%ครับ อร่อยดี โอชิโอชิ <laughs> ผมเคยเห็นคก มะเป่าใช่ไหมอันนี้ <laughs> แปลกดี อร่อยดี อร่อยดี
เทศกาลชมซากุระคาวาซึซากุระมัตสึรินี่นะคะ จะจัดขึ้นทุกปีประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนมีนาคม ถ้าใครอยากจะมาชมซากุระสวยๆก่อนใครนะคะ อากิขอแนะนำนะคะ ให้ปักหมุดที่นี่ไว้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะช่วงหน้านะคะฮิโรซังจะพาไปจัดเต็มกับมื้อเด็ดสุดอลังการงานสร้างนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าไม่อลังไม่เวอร์จริง อย่ามาเรียกว่าสุโก้ยเจแปนค่ะ พูดขนาดนี้แล้วนะคะ บอกตรงๆเลยค่ะว่าห้ามพลาดค่ะ
ウェブサイト wabisabijp.com。
เดินซึมซับบรรยากาศของฤดูใบไม้ผลิและก็สัมผัสความงามเลอค่าของซากุระแรกในญี่ปุ่นกันมาทั้งวันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ฮิโรซังจิบชาดูวิวทะเลนิดหน่อยที่เรียวกังอินะโทริโซนะคะ ซึ่งเป็นเรียวกังขนาดใหญ่ที่อยู่ติดทะเลภายในห้องพักนะคะ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นขนานแท้นะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง สามารถนั่งฟังเสียงคลื่นดูวิวทะเลได้จากมุมพักผ่อนภายในห้องแบบชิลๆได้อีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งในเรียวกังอินาโตริโซแห่งนี้นะคะ มีบริการห้องแช่ออนเซ็นทั้งแบบในร่มและกลางแจ้งนะคะ มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกตามความชอบของแต่ละคน หรือใครที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวหน่อยนะคะ ที่นี่เขาก็มีอ่างออนเซ็นแบบส่วนตัวที่สามารถมองวิวทะเลไว้คอยให้บริการอย่างที่ฮิโรซังแช่อยู่นี่แหละค่ะ อากิว่านะคะฮิโรซังคงจะแช่ออนเซ็นอย่างสบายเนื้อสบายตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นก็กลับมาทำหน้าที่พิธีกรต่อเลยดีกว่านะคะ
こんにちは。
はい、いらっしゃいませ。それでは本日のですね、お魚のお選びなんですが、
はい。はい。
シマアジ、黒ムツ、オナガダイ、ホウボウ、イサギの計5種類ございます。
はい。
いかがいたしますよ。
選んでいいですね。
はい。
ですね、お任せします、今日は。
じゃあ、かしこまりました。
はい、よろしくお願いします。ろうそくครับ
You wanna fight?
คุณผู้ชมครับ กำลังเข้าน่าจะห้องนี้แหละฮะ ห้องนี้ มีชุดอาหารเตรียมให้ผมนะฮะ
ตกใจเวอร์ไปหน่อยไหมคะฮิโรซังทำอากิตื่นเต้นไปด้วยเลยนะคะเนี่ย
คุณครับ คุณดูดีกว่าครับคุณมาครับมาครับมาครับคนนี้น่ากลัวมากเลยครับ เชิญครับ ใครเรือจอดที่นี่ เหมือนสวนสนุกเลยนะฮะอันนี้ โหจังหวัดนี้ทำลายผม <laughs> ไม่รู้จะเลือกอันไหนนะครับคุณผู้ชมครับขอแนะนำนิดนึงนะครับ ครับนี่แหละฮะที่นี่เหมือนท่าอินาโตริใช่ไหมครับก็เลยนี่แหละโรงแรมนี้อินาโตริโซนะครับเตรียมจัดอาหารทะเลเต็มที่ครับอย่างแรกปลากิมเมไดนะครับปลากระป๋องแดงแบบย่างเกลือเกลือเยอะมาก อันนี้ก็เหมือนกัน กิมเมไดเหมือนกันนะครับแล้วก็กุ้งอิเซะแล้วก็มีคาซาโกะนะฮะแล้วก็มีหอยซาไดนะครับแล้วก็มีหอยอาวาบินะครับนี่ดูคุณผู้ชมมีชีวิต ยังมีชีวิตอยู่นะครับ แล้วก็อิเซะซาชิมินะครับแล้วก็อาจิซาชิมิ กุ้งเยอะแยะ ไม่ใช่กุ้งนี่ปู ทำให้ซับซ้อน <laughs> หมอทำน้ำยอโอเคครับถ้าอย่างนั้นนะครับผมขอรับประทานนะครับคุณผู้ชมครับ อ๋ออันนี้พิธีกรที่ผมทำงานมาพิธีกรนานแล้วนะครับทำงานที่ยากที่สุดนะครับ กินอะไรก่อนดี <laughs> กินอะไรก่อนดี นะครับโอเคกินย่างนี้นะครับ
เรื่องวิธีการกินนี่นะคะ ถึงไม่ต้องฝึกนะคะฮิโรซังก็ดูจะชำนาญมากๆเลยละค่ะ ซึ่งชุดอาหารใหญ่โตอลังการงานเวอร์นี่นะคะกำลังทำร้ายกระเพาะเราอยู่นี่นะคะ เป็นชุดอาหารทะเลจากเรียวกังอินาโทริโซนะคะ ที่คัดสรรวัตถุดิบชั้นดีที่เป็นของขึ้นชื่อในเมืองท่าอินาโทริ อย่างกุ้งเนื้อใสสดๆนะคะ หอยตัวโตเนื้อเน้นๆนะคะ ปูหอมหวานแล้วก็ปลารสชาติกลมกล่อมอร่อยลืมนะคะ มาแบบจัดเต็มจนอิ่มหนำสำราญกันสุดๆนะคะ พูดได้เลยค่ะว่าอลังและอร่อยสุโก้ยมากค่ะ
ผมกิน lobster ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเหลือให้ทีมงาน ใจดีใจดี นะฮะ ลองดูครับ ว่ายังไงนะครับ lobster ของอินาโตรินะครับ โอ้ อร่อย อร่อยมาก ต่อไป ปู <laughs> รู้จักไหมครับคุณผู้ชมครับมารยาทของคนญี่ปุ่นนะครับเวลากินข้าวเนี่ยครับ ต้องกินให้หมด <laughs> ใช่ครับเรือถ้าเรืออาหารเนี่ยมันไม่สุภาพนะครับคนญี่ปุ่นว่ากันว่าแบบนี้นะครับ ก็เลยนะ <laughs> ผมเข้ามาแล้วอ่ะผมทำหน้าที่อยู่ครับตอนนี้นะครับปู หอม เดี๋ยวเราให้ทีมงานครับ <laughs> ปลากระป๋องแดงภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ากินไม่ได้นะครับ อาหารขึ้นชื่อของที่นี่ครับ โอ้โห ต่อไป หอยอาวาบินะครับดูเนี่ยนะ สบายดีโอ้โหวันนี้ต้องกินหมดครับใช่ไหมครับ ต้องกินหมดกัน ได้เลยครับพิธีกรนี้ ไม่มีอะไรปฏิเสธครับได้หมดเลยครับอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมหอยอาวาบินะครับช่วงนี้ผมอ้วนขึ้นเพราะว่าทำงานขยันมาก นะครับคุณผู้ชมครับอย่าว่าผมนะครับใน Facebook <laughs> จริงครับ อันนี้อร่อยเพลงด้วยนะเพลงด้วย ชอบ แล้วก็ สุดท้ายนะครับความสนใจของคุณผู้ชมผมรู้แล้วครับ อยู่ที่นี่เลยนี่ใช่ไหมครับ ทำยังไงนะฮะ 3เอาละเอาละเฮ้ย ได้แล้ว ย่างเกลืออะไรฮะอันนี้เกลือหนามากเลยแล้วข้างในก็จะมี เนี่ยปลาย่างเกลือออกมาแล้วขอบีบมะนาวนิดนึงครับอย่างนี้นะครับ เนี่ยมัน ใช้พลังเยอะนะเนี่ยปรับเนี่ย โอเค โอ้ อีกแบบนึงไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าอร่อยมาก กินหมดใช่ไหมครับ <laughs> โอเคเลยครับคุณผู้ชมอร่อยมากเลยครับอันนี้ อร่อยมากจริงๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ เรากินโอเด้นต่อนะครับ <laughs> ห้ามเปลี่ยนช้อน
ส้มใจさんผมอยากเรียนภาษาไทยนะสอนหน่อยได้ไหมครับ
จัดไป เดี๋ยวผมจะสอนคำที่น่ารักน่ารักให้กับซาโจเองนะครับ เก๋า
เก้า
วาตาชิ
私
เตง
点
อานาตะ
あなたเก้า
เตง
点
เก๋า
เก้า
จับสโกย
上手ごい。
คิดถึงงานบริษัทญี่ปุ่น คิดถึง jobsugoi.com
ウェブサイト wabisabijp.com。
ครับออกมาข้างนอกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ที่เมื่อกี้ผมบอก โอเด้น นะฮะชิซึโอกะครับ ขึ้นชื่อเรื่อง โอเด้นนะครับวันนี้หนาวพอดีเลยกินร้อนๆดีกว่าครับ ที่นี่เขียนว่าอัลบะโอเด้นไก่นะครับเมืองอัลบะโอเด้น ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ไปดู นี่ข้างในนี้เห็นไหมครับน่าสนใจมากสายกว่านะครับมีร้าน แต่โอเด้น นะฮะ แบบนี้ชื่อซึกิโยชินะครับแล้วก็มิซึซึนะครับ
มีกี่กระเพาะกันคะฮิโรซังหิวเร็วแท้
จนถึงสุดๆนะฮะ ก็มีประมาณร้าน20ที่นะฮะในซอยนี้ครับเรียกได้ว่าซอยโอเด้นคนชิซึโอกะก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นเข้าไปร้านนี้ดีกว่า นะตรง มุนพอดีเลยชื่อว่าคิโยมิซึนะครับอยู่ในซอยอัลบะโอเด้งไก่นะครับเข้าไปดูครับ
ร้านที่ฮิโรซังนะคะพามานี่นะคะชื่อว่าร้านคิโยมิสึนะคะโดยที่โอเด้งของร้านคิโยมิสึนี้นะคะจะเป็นสไตล์ชิซุโอกะที่มีลักษณะพิเศษอยู่ที่น้ำซุปสีดำและมีคุโรฮัมเปนนะคะที่แตกต่างจากที่อื่นที่เป็นสีขาวเพราะว่าคุโรฮัมเปนของที่นี่นะคะทำมาจากปลาซาดีนและปลาซาบะที่เป็นของดีขึ้นชื่อของเมืองไยสุลูกชิ้นปลาที่ได้นั้นจึงสีออกดำนั่นเองค่ะ
นี่ครับ ไม้นะฮะมี3แบบนะฮะอันนี้ไม้หนา กลาง หนากลางเล็กแบบนี้ฮะ200เยน150เยน100เยนนะฮะแบบนี้เลย นะฮะじゃあ早速おでんいただきます。全部でどんどん何種類ぐらいあるんですか？ 20種類。โอ้มี20ชนิดคุณผู้ชมฮะแต่อย่างนั้นนะฮะผมพอดี ข้ามโฆษณาก็หิวแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะแป๊บเดียวหิวเลยพิธีกรคนนี้นะฮะเรียกว่าขยันทำงานครับ กินดีกว่าครับ แล้วก็มีชื่อเสียงนะฮะในเรียกว่าโอเด้งของชิซึโอกะเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นก็คือ อันนี้แหละฮะ ฮัมเป็นอ่ะฮัมเป็นอันนี้คือมาจากเนื้อปลานะฮะเนื้อปลาเหมือนลูกชิ้นของเมืองไทยแหละปกติก็สีขาวแต่ที่นี่สีดำ เพราะว่าปกติจะเอาเนื้อข้างในอย่างเดียวที่สีขาวๆเนี่ยแต่เขาอะ คือ จนถึงกระดูกผิว คือทั้งหมดเลยก็เลยสีแบบนี้แต่ถือว่าอันนี้เรียกว่า เนี่ยอาหารสุขภาพกินแล้วแคลเซียมแล้วก็กินได้ต่อ <laughs> กินได้ต่อ กินเลยนะครับ วิธีการกินนะก็คืออันนี้ มีสาหร่ายนะฮะแล้วก็มีปลาอิวาชินะครับแห้ง แบบนี้เลย นะครับ โอ้ย โอ้ยねทำไมน้ำสีดำ อยากรู้ใช่ไหมครับปกติเนี่ยน้ำใสๆนะแต่น้ำสีดำที่นี่ของที่นี่นะครับเขาใช้ต้มวัวเนื้อวัวนะฮะต้มแล้ว ก็ใส่อันนั้นเติม ไม่เคยหมดนะฮะเติมเรื่อยๆด้วยนะครับ ก็เลยมีรสชาติเข้มข้นนะครับ อร่อย อร่อย ต่อไปนี้น่าสนใจเลยไม่เคยเห็น อันนี้คือปลาชื่อทะละนะฮะ มีน้ำจิ้มมิโซะนะฮะ <laughs> กินแล้วกินอีก นะครับก็จะมา นิ่มมากแล้วหอม อันนี้อร่อยมาก ไม่ชอบแน่เลยคุณลองชิมไหมครับ เนี่ย เหนือว่าแล้วกันนะฮะ ไม่ได้กินแต่ผมคนเดียว <laughs> กินเลยครับ ชิมครับ เป็นยังไงครับ ครับ อะไร อะไรล่ะ
เรื่องของกินนี่สู้ไม่ถอยเลยนะคะฮิโรซังคงจะอร่อยทุกอย่างจริงๆนะคะการันตีได้จากภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะสมกับที่เขาเรียกกันว่าอาบะโอเด้ง Street แหล่งรวมร้านโอเด้งชื่อดังต่างๆในชิซุโอกะจริงๆค่ะ
ประมาณนี้นะฮะคือ เขาอะทำงานเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ในใจแล้วว่าวันนี้หนาวอะ โอเค วันนี้ไป ร้านเกียวมิสึดีกว่า กินโอเด้นร้อนๆอ่ะ มันร้านเยอะขนาดนี้นะทำไมขายแต่โอเด้นอ่ะแต่ก็ทุกที่เนี่ยแบบเหมือนมันคุยกันเนี่ย คือติด เจ้าของนั่นแหละครับ เขาก็เหนื่อยแล้วก็วันนี้ทำงานเหนื่อยคุยแบบนี้ก็ทำให้ สบายระบายด้วยแล้วก็กินอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ตั้งแต่แรกวันนี้ก็แนะนำอาหารแนะนำขึ้นชื่อของจังหวัดชิซึโอกะนะครับ เป็นยังไงบ้างครับน่าสนใจใช่ไหมครับ ก็ลองดูได้ครับ วันนี้นะครับ แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เริ่มต้นกับการสัมผัสความงามของซากุระในฤดูใบไม้ผลิแรกในญี่ปุ่น เที่ยวตระเวนกินของดีขึ้นชื่ออย่างอาหารทะเลสุดอลังการ และจบท้ายด้วยความอบอุ่นจากโอเด้ง ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่น่าสนใจในจังหวัดชิซุโอกะเท่านั้นค่ะ แต่การมาเยือนชิซุโอกะในครั้งนี้นะคะทำให้อากิรู้ว่ากับคนญี่ปุ่นนั้น ฤดูใบไม้ผลิเปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่ของปี หลังจากที่ฤดูหนาวผ่านพ้นไป ให้กลับมามีชีวิตชีวาสดใสอีกครั้งหนึ่ง เหมือนการผลิบานของดอกซากุระนั่นเอง สุโกยค่ะ
子供の頃は背丈と同じ高さの菜の花を見つめて、大人になると桜の花を見て空を仰ぐ。黄色と桃色の春の思い出。ヒロ。
และสุโก้ยเจแปนสัปดาห์หน้านะคะฮิโรซังจะพาย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนะคะ ในโลกของเด็กผู้หญิงผมสั้น เสื้อขาว กระโปรงแดงสุดฮานึกกันออกไหมคะ และจากนั้นนะคะก็จะไม่พลาดพาไปกินปลาชั้นดี ที่จะทำให้กระเพาะอาหารร้องสุโก้ยจะเด็ดขนาดไหนนะคะ อาทิตย์หน้าห้ามพลาดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อากิขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ โอยาสึมินาไซ